สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รวบรัดตัดความ special อีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของบ้านใน Trumbull Valley กันนะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ บ้านที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Tranquility Factory นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นบ้านโรงงานร้างนะครับ ตั้งแต่ภาคที่ หนึ่ง จนถึงภาคที่สอง Heartland นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกกันว่าที่แห่งนี้เนี่ยแหละครับ เคยเป็นแหล่งทำอุตสาหกรรมหลักในสมัยก่อน แต่ก็มีเหตุผลบางอย่างนะครับ ที่ทำให้มันเนี่ยต้องปิดตัวลงนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไม แต่ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าครั้งนึงเนี่ยมันเคยมีประโยชน์มากๆนะครับ ตัวบ้านในปัจจุบันเนี่ยจะได้รับการปรับปรุงไปอย่างมากนะ มากสุดๆเลยครับ ถ้านับจากภาคแรกอะนะ กำแพงส่วนใหญ่จะมีการเพ้นสีลงไปด้วย รวมๆแล้วนะครับ จะเน้นไปในทางให้กำลังใจนะ ประมาณว่าสู้ๆนะ ธรรมชาติเอาใจช่วยอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ รวมถึงจะมีกราฟฟิตี้แบบเฉพาะด้วยนะ ที่ใช้ในการแสดงออกในเรื่องของการรณรงค์แอฟริกันอเมริกันนะครับ ในจุดนี้เนี่ยต้องย้อนไปในช่วงของคุณจอร์จฟลอยด์นะครับ ช่วงที่มีประเด็นที่ว่า I can't breathe นั่นแหละ คือประเด็นนี้นะครับสำหรับโลโก้นี้นะ ในส่วนของ Facility ของบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่ม morale โดยเฉพาะนะครับ บ้านนี้จะมีสวนลอยฟ้าด้วย ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของ morale และเพิ่มยาในแต่ละวันนะครับ รวมถึงยังมีเตาเผาขยะที่เอาไว้เผาทรัพยากรอย่างละหนึ่งหน่วย แต่เราจะได้บวก ยี่สิบห้า morale เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที และเพิ่มที่เก็บของในบ้านเนี่ยอย่างละ ห้า หน่วยนะครับ สามสิบ นาที ก็บอกเลยว่าถ้าอยู่บ้านนี้เนี่ยรับรองนะครับว่าเรื่อง morale เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ สบายมาก ส่วนที่ว่างในบ้านนะครับ จะมี large slot สองที่ และ small slot สี่ที่นะครับ ใช้งานได้สบายๆเช่นกัน สร้างของครบแน่นอนนะ จากการที่เข้ามาอยู่บ้านนี้เนี่ยก็บอกเลยว่า location มันดีพอสมควรเลยครับ และใครหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบบ้านนี้ด้วยนะ แต่ถามว่าบ้านนี้มีจุดบอดไหม มันก็มีบ้างนะครับ แต่เป็นเรื่องเล็กมากๆ ซึ่งก็คือ เอ็น พี ซี เนี่ยเขาแทบจะไม่เดินไปโซนหน้าบ้านเลยครับ รวมถึงปีกขวาของบ้านเลยนะ ทำให้บางครั้งเนี่ยซอมบี้มันสามารถบุกเข้ามาในบ้านได้จากทางหน้าบ้านนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นปัญหาที่เล็กมากๆ เราก็แค่เอารถนะครับไปจอดขวางประตูเอาไว้ แค่นี้เนี่ยมันก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับ จบปัญหาสบายมาก ส่วนในเรื่องของคะแนนนะครับ บ้านนี้ผมให้ แปด คะแนนนะครับ เยอะหน่อยนะ เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันทำประโยชน์ได้เยอะนะครับ ครบครันมากๆ รวมถึงการออกไปหาของเนี่ยก็ง่ายด้วย เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยอยู่นอกเมืองมาแชล แค่หน้าปากซอยเองนะครับ มันเลยสะดวกมากๆ ในการออกไปทำ supply run นะครับ โอเคครับ นั่นก็คือทั้งหมดของบ้าน Tranquility Factory นะครับ มันดูน้อยนะครับ เพราะว่าประวัติเนี่ยมันน้อยจริงๆนะ ผมไม่สามารถหาลึกได้มากกว่านี้แล้วนะครับ มีแค่นั้นเลยนะ ก็หวังว่าจะช่วยผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถตัดสินใจเลือกบ้านได้นะ ไม่มากก็น้อยนะครับ รวมถึงถ้าใครที่เพิ่งมาติดตามเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist รวบรัดตัดความได้นะครับ ข้างในผมทำไว้เกือบจะครบแล้วสำหรับบ้านใน Trumbull Valley นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ